ผมเป็นข้าพุ่น
อยู่ไหน คือบ่เอามาซ่อม
เขาก็เป็นแต่บ่มีแนวลงตรงนี้
เอาแนวซ่อมของตาล่มเด้
นะ ตรงนี้มายังอะไรเมีย
เอาแนว บู๊ก็ลองหัดเบิ่งดู หัดซ่อมดู
สองอะไรเมียบอลมันบ่มีแนวตัดเมีย
อันแนวจับตาลมเด้
ให้ผมเอาไว้ต้องฝากคุณ
บ่
ว่า
มันเล่นบ่ได้บ่
ก็ มา กินปลาโคใหญ่บ่
โอ้ไอ้กล่องมีปลาค่อใหญ่บ่ ขอกินแหน่
ไม่กินปลาโคใหญ่บ่
อยากกินอยู่
ว้า
ว้าย มันเป็นหยังจั่งซั้น ฮะ โว้ว ทำอะไรอ่ะ ไปเติมเฮ็ดหยัง หายไปไหนมา หายไปไหนมา หายไปไหนมา
โอ้ยเอาออกนี่นะ
เป็นหยัง ไหนเบิ่งท้องแหน่ อิ่มไป กินข้าวกินนมแล้ว เบิ่งท้องแหน่
ไป น้ำ
ฮะ
ลูกเครื่องเวลตีนี่ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอา
อะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยอะไรหมายความว่าอะไร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หยังอยู่
ทั้งบอกผม
อ๋ออยู่ในผ้าห่มบ่
ครับผม
ไหน ไอ้กล้องอยู่ไหน ไอ้กล้องเล่นมุด
ไอ้จะได้บอกผม
อ๋อเล่นมุดผ้าห่มบ่ ม่วนบ่
ม่วน
ไอ้ก้องไปเล่นนาม่วนบ่
บ่ม่วน
<laughs> ไอ้ก้องเฮ็ดการบ้านไปลูก
บ่ทันเฮ็ดเลย
อ้าว คือบ่เฮ็ดการบ้าน เฮ็ดการบ้านก่อนเร็วลูกเร็ว ทำการบ้าน
เจ้าเอ้ย แม่จะไม่ค้างเมีย
เอามัน
เอา
ลูก
คือค้าง เดี๋ยวป๊าป๋าโทรไปใหม่เด้อ
ครับผม
ฮัลโหล
อย่าไปหมุนนะงั้น
เอา
ตั้งดีๆ ตั้งดีๆ
เอา
นั่น
คือเฮ็ดจั่งซั้น
เจ็บบ่
เจ็บนะ
เฮ้ย สิเจ็บ
ไม่เจ็บ ดีมัน
โอ้ งั้น นั่น ห่มผ้าห่มแล้วก็บอกให้ยายตี เจ็บ
หนาวเหรอ หนาวเหรอ หนาวไหม หนาวไหม
อ้าว อย่า
ลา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  ลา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 
นี่หนังเลย
ตี
นี่ขอโทษฉันเนี่ย นี่ขอโทษนะ
ขอโทษให้ยังบ่ได้ตีเนี่ยหวี
นี่ขานี่
เฮ้ย
มา มาขานี่
ตีเด็ก
เป็นหยัง ให้ยายลี่ขอโทษหยัง
เจ็บขาเนี่ย
อ๋อ เจ็บขา แล่นมาใส่เกิบแหมกล้องอะ
ลา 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 เอาขึ้นมาคุณขานี่
นี่มีอยู่นี่
ลา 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 โอสู ลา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 
เอา
ยัง นี่
ขี้
นะ นี่
<laughs>
นี่ตาสวยจังเลยคุณ
กลัวหยัง
สวย สวยจังเลย
น่ากลัวจังเลย
หนูจะดิ้นดูหลายมันฮ้อน หมูเขียนหนังสือไป
<laughs> ลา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  เตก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  จับจกลิ้นให้แหม ฮะ
ไม่ต้องจับนะ
เป็นหยัง